ตอบรับดี เอายังเหรอ
ยังค่ะเช็คกล้องด้วย
ตากล้อง
ว้าวพร้อมทำงานมากๆเลย
ตากล้องไปนะ
ไปเลยค่ะเพื่อน
จากพี่โต้งค่ะกระแสตอบรับดีมากค่ะรายได้เท่าไหร่แล้วคะคุณผู้ชม
ครับ ตอนนี้ก็ทั่วประเทศ สามสิบ ล้านครับ ตอนนี้ก็รายได้ทั่วประเทศก็พุ่งเกิน สามสิบ ไปล้านล้านล้านไปแล้วครับ แต่ก็เราก็ลุ้นให้มันเดินทางต่อเนาะ เข้าวีคสองแล้วครับ
ในฐานะโปรดิวเซอร์ค่ะพี่มันภูมิใจไหมคะตื้นตันแค่ไหนคะ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่ feedback ดีที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะเราเข้าไปสัมผัสคนในโรงเยอะมาก แล้วก็แทบไม่เคยเจอเลยที่แบบว่าคนเขายกมือถามอะไรแล้วเขาพูดไปแล้วแบบร้องไห้ไปอะไรเงี้ยเพราะเขาอินมากเลย ซึ่งเราเจอเยอะมากทุกรอบเลยด้วยนะครับ ก็เหมือนแบบทำหนังมานี่เรื่องที่แปดแล้วนะฮะยังไม่เจอขนาดนี้เลยก็เออเราก็รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็อยากให้ตัวเลขและคนที่เข้ามาดูในโรงเนี่ยยังเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
พี่แววพี่วันล่ะคะในฐานะผู้กำกับอ่าได้ได้ยินเสียงตอบรับ
ก็ได้ยินเขาเสียงสั่นแล้วก็เราก็รื้นตามเราก็สั่นตาม
เราก็สั่นตาม สั่นตาม
ใช่แล้วก็เหมือนพอได้อ่านรีวิวด้วยอะค่ะแล้วแต่ละคนเขาแบบเขาอ่านหนังเขาวิเคราะห์หนังกันแบบลึกซึ้งมากเราก็เลยรู้สึกว่าเออรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ไปอะมันมีคนแบบเอาไปอ่านเอาไปตีความต่อแล้วเราก็รู้สึกตื้นตันใจดีใจ ก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าคนไทยคนไทยดูหนังแบบมีคุณภาพมากเลยหมายความเขาดูแบบลึกดูแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอืมดีจังที่แบบเราได้ยิน feedback จากคนดูแบบนี้การแบบไป cinema tour ก็ให้แบบให้ความรู้สึกที่ดีมากกับเราในฐานะคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังก็อยากให้แบบใครที่ชอบก็อยากให้บอกต่อเพราะอยากให้แบบมีคนอีกอีกอยากให้มีคนมาดูหนังเราอีกอะไรเงี้ย
พระนางของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างใบปอเสียงชื่นชมเยอะมากเลย
ก็ดีใจค่ะ รู้สึกว่ากระแสตอบรับคือ พอภาพมัน flashback ไปถึงตอนที่เราถ่ายกันจริง ๆ แล้วก็คุ้มกับหยาดเหงื่อทุกอย่าง <laughs> ที่เสียไป
และน้ำและน้ำตาเนาะ
และน้ำตา
น้ำตา
วันนี้ล่ะคะหล่อมาก
ขอบคุณครับ
ส่วนตัวส่วนตัว
อ๋อ ครับผม
งงมากเหมือนไม่ใช่คำถาม
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณที่ชมครับ <laughs> ก็จริงๆก็ดีใจครับที่คนชอบครับก็คือมันเป็นเรื่องแรกของหลายๆคนตอนแรกก็มีคุยกับใบปอว่าเฮ้ยจะมีคนมาดูหรือเปล่าเราเป็นนักแสดงใหม่สุดท้ายก็มีคนมาดูเยอะกว่าที่เราคิดก็ดีใจครับที่ชอบกันครับก็หวังว่าจะมาดูกันเยอะขึ้นนะครับ
เอพี่โต้งคะเห็นบอกว่านอกจากรายได้ที่ก็ ที่ปลื้มใจอะเนาะ มีบอกว่าจะไป
เทศกาลอ๋อ
อืม
ด้วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ได้ข่าวนะว่าได้เข้าฉายเข้าประกวดในหลายเทศกาลนะครับ ก็จะเป็นที่โอซาก้านะครับ ที่ เข้าสายประกวดด้วย แล้วก็มีเข้าชิงรางวัลชื่อว่า most promising talent ด้วย ก็ลุ้นว่าจะได้ได้หรือเปล่าซึ่งรางวัลนี้เขาไม่บอกว่าเป็นใครด้วยนะฮะ
อืม
บางทีเป็นผู้กำกับบางทีเป็นดาราได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลุ้นอยู่ครับ แล้วก็มีถ่ายที่อิตาลีด้วยครับ เทศกาลหนังอูดิเน่ฮะ ซึ่งพิเศษมากเพราะว่ามันจะเป็นรางวัลที่โหวตโดยคนดูด้วยครับ ก็ตื่นเต้นครับ หวังว่าคนดูที่นู่นจะชอบกัน เพราะว่าเราก็เอ้ยเราทำทำเรื่องอีสานไทยเลยอะอยากรู้ว่าคนอิตาเลียนเขาจะว่ายังไงครับ
อืม
อืมจะมีการติดต่อซื้อขายบ้างไหมคะพี่โต้งหมายความว่าไปฉายต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
ต่างประเทศใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายแล้วบ้างแล้วนะครับ ก็มีที่ประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มลาวเริ่มละกัมพูชา แล้วเดี๋ยวจะมีสิงคโปร์ต่างๆนานาญี่ปุ่นก็คุยกันอยู่ครับ พอมันไปเทศกาลแล้วก็จะมีการติดต่อมามากขึ้นเรื่อยๆครับ
คาดหวังรางวัลไหมนี่
ก็
ได้ก็ดีค่ะ
ได้ได้ได้รางวัลทางเทศกาลก็ดีครับ
ได้ก็ดี
ก็แต่ตอนนี้ได้ไปฉายหลายที่ได้เข้าสายที่สำคัญที่สุดของเขาเราก็รู้สึกปลื้มมากๆแล้วครับ
อืม
ในเรื่องของการเดินสายหลังจากนี้ฮะจะไปพบปะแฟนๆแบบเพื่อนบ้านอะไรยังไงมีแบบ plan ไหมครับ
ตอนนี้ก็เริ่มคุยกันอยู่ฮะว่าจะเป็นว่าจะไปที่ไหนบ้างแล้วเทศแต่ว่าเทศกาลที่ญี่ปุ่นแน่ๆคือพุ่มกลับไปละเออครับ
น้องนักแสดงไปด้วยไหมพี่โจ
ก็กำลังคุยกันอยู่ครับ เรื่องเรื่องว่าจะช่วงเวลาไหนว่านักแสดงจะไปได้ไหมครับ
สมมติว่าหนังแบบว่าเออตลาดมากจะมี fan meet แบบต่างประเทศอะไรอย่างงี้ไหมคะ ไทย
ถามพุ่มกับ <laughs> ต้องลุ้นต้องอยู่กับที่เสียงตอบรับด้วยแหละบางทีใช่ก็ต้องดูเหมือนกัน
ก็ฝากเนาะ
ฝากอ่ะ
ฝากหน่อยละกันเนาะเออเชิญชวน
เชิญชวนนิดนึง หนังไทยเนาะ
อ่า
ทะยานเนาะทะยานสู่
ให้แบบกลับมากระตุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้เลย ก็เรื่องนี้เราจริงๆเป็นเป็นความตั้งใจหลักเลยนะฮะว่าหลังโควิดไปเนี่ย คนก็เข้าโรงหนังน้อยจริง ๆ พฤติกรรมคนเปลี่ยนไปมากๆ แต่เราเนี่ย เชื่อมั่นในในการดูในจอใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่ามันอรรถรสมันก็เต็มอิ่มจริงๆ แล้วก็เรื่องนี้เราก็ใส่ความละเมียดละไม แล้วก็มันมีเป็นหนังที่มีรสชาติเยอะมากเนาะทั้งตลกทั้งซึ้งทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แบบมาอิ่มเอมกัน เราเชื่อว่าคนมันยังยังมาได้เรื่อยๆนะฮะก็หวังว่าหนังจะยืนยืนโรงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คนที่ดูแล้วชอบก็ฝากด้วยแล้วกันครับ ผมว่าเสียงของทุกคนมีมีความหมายมากๆกับหนังไทยณเวลานี้นะครับผมให้น้องๆอ้อนมากเนีกว่ยอ่า อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
อ้อนก่อนเลยอ้อนก่อนเลย <laughs> อืม
ก็มาดูกันด้วยนะคะ เป็นเรื่องแรก ก็อยากให้ทุกคนมาดูในจอใหญ่กันจริงๆค่ะ
ครับผม ก็
อ้อนแรงๆหน่อย <laughs> เออ
โอ้ยเสียอาการแล้ว ครับก็จริงๆอยากให้มาดูกันจริงๆครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนจะชอบกันก็ มาดูกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ไปดูวัน
ดีมาก
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านเลยแม่ สอนอปทุมวันเลยใกล้ๆ แผ่น
เร็วจองเร็วถึงที่นั่งดูคนเดียว